ล่าสุดนี่ก็อยู่ทางประเทศไทยเนาะเพิ่นก็มีการเจาะอุโมงค์เจาะอุโมงค์อยู่ทาง จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าอยู่ที่อำเภอปากช่องเนาะ แล้วก็มีคนงานติดอยู่ในนั้นล่ะ3 คนพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตราเห็นข่าวแล้วก็ โอ้เนาะตกใจบ่ฮู้ว่า สภาพแบบทั้ง3 คนอยู่ข้างในสิเป็นจังใดฮะนะพี่น้อง หนึ่งมานี่ก็คืออากาศเนาะ สภาพอากาศหรือว่าออกซิเจนนะที่แบบ เวลาเราหายใจเนาะจักสิแบบใดบางที่ก็อากาศเบิดบ่หรือจังใดนะขึ้นไปหลายแนวพี่น้อง
ชั่วโมงนะครับในการค้นหาผู้สูญหายทั้ง3คนเสียงเคาะกระจกรถนะครับนี่คือเสียงสัญญาณในการแจ้งกลับมานะครับว่าผู้รอดชีวิตคนแรกนะครับอยู่ที่บริเวณส่วนหน้ารถซึ่งตรงกันกับการให้ข้อมูลของคนที่ทำงานร่วมกันนะครับภายในอุโมงค์การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงรวมไปถึงเครื่องตรวจสัญญาณชีพแล้วก็การใช้สุนัขดมกลิ่นข้อมูลตรงกันนะครับแล้วก็มีการแทงเหล็กเข้าไปเนี่ยมีเสียงเคาะกระจกนะครับพยายามเคาะกระจกเนี่ยกลับมานะครับทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการประเมินนะครับแล้วก็ส่งรถกู้ภัยเข้าไป แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมครับอุปสรรคสำคัญเลยนะครับก็คือทางด้านก้อนหินครับมีก้อนหินทั้งก้อนเล็กขนาดใหญ่นะครับอยู่ภายในอุโมงค์ดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นอุโมงค์ขนาดเล็กในการที่จะช่วยเหลือนะครับทางด้านคนที่ติดอยู่บริเวณด้านในนะครับซึ่งคนที่จะช่วยออกมาได้เป็นคนแรกเนี่ยทุกคนครับก็คือชายชาวเมียนมานะครับซึ่งอยู่บริเวณรถดัมของดินนะฮะแล้วก็บริเวณด้านหน้าเองนะฮะมีทางด้านขวดน้ำเนี่ยอยู่ด้วยนะครับอย่างที่เราทราบข้อมูลกันนะครับว่าทางด้านพนักงานนะครับที่ทำงานกับบริษัทนี้นะครับแล้วก็อยู่ภายในอุโมงค์การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับจะมีการพกขวดน้ำอยู่นะครับซึ่งข้อมูลนี้นะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับซึ่งรักษาการตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาคมนาคมนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับยืนยันข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับว่าการเคาะกระจกนะครับมีเสียงสัญญาณตอบกลับมาจริงๆนะครับทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเร่งกันในการเข้าไปช่วยเหลือทางด้านผู้สูญหายคนแรกนะครับในระยะที่ตอนนี้เนี่ยคาดว่าเหลือต่ำกว่าประมาณกว่า1เมตรแล้วนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือมีก้อนหินขนาดเล็กขนาดใหญ่ขวางอยู่นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงยืนยันจากคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจกันครับ
รายงานหมายความว่าได้ยินเสียงนะครับมีการเคาะ ผนังไปก็มีเสียงตอบรับกลับมานะครับแล้วก็บอกพยายามจะส่งนมเลยเข้าไปให้นะครับคือเท่าที่ทราบตอนนี้เป็นอย่างนี้ครับ
ถึงขั้นได้เจอตัวแล้วหรือยังคะเจอคนหรือยัง
มีเสียงเคาะแต่ว่า คนอยู่ตรงนั้นแหละครับส่วนที่จะต้องกลายเป็น จะเข้าไป นำตัวคนออกมาตอนนี้ยังต้องใช้เวลา
เดียวกันนะครับนอกจากการที่พบสัญญาณชีพนะครับแล้วก็เสียงการเคาะกระจกกลับมาแล้วนะคุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับทางด้านกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยซึ่งมีทางด้านวิศวกรจีนนะครับเป็นคนที่จะควบคุมนะครับในการกู้ภัยนะครับในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับสิ่งหนึ่งอื่นใดนะครับก็คือเราต้องเชื่อมั่นนะครับในแนวทางในการที่จะทำอุโมงค์ขนาดเล็กเข้าไปนะครับเนื่องจากว่าเป็นแบบสากลนะครับที่มีการทำกันแล้วก็ในการช่วยเหลือนะครับหากเกิดกรณีที่มีการดินถล่มซึ่งสำหรับวิศวกรชาวจีนนะครับเขามีความชำนาญในด้านนี้อย่างมากเลยนะครับและตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะอันนี้คือเหล็กนะครับเป็นเหล็กบีมนะฮะที่จะเอาไปทำอุโมงค์นะครับขนาด3x3 จะเอาเข้าไปทำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีการฉีดพ่นปูนซีเมนต์เพื่อป้องกันดินนะฮะอันนี้คือกำลังเข้าเอาไปเสริมอีกแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยในระยะที่มีการพบรถดัมนะครับแล้วก็เป็นทางด้านชาวเมียนมาอยู่นะฮะก็จะอยู่บริเวณจุดนี้นะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงของทางด้านเจ้าหน้าที่ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับที่ให้ข้อมูลไว้ครับ
กำลังทำการเอากล้องมาส่องไปดูว่าผู้ประสบภัยอยู่ตำแหน่งไหนแต่ว่ามันมีหินก้อนใหญ่เราจะต้องทำการแจ็ค ให้หินมันแตกออก นี่คือปัญหารอทำการแจ็คหินตัวนี้ให้มันแตกออกเมื่อทำลายเสร็จปุ๊บก็จะเข้าสู่กระบวนการเข้าไปในตัวรถ
แจ้งกองอำนวยการนะครับ ตอนนี้ข้างใน ผู้รับเหมากำลังทำการ ทำลายก้อนหินโดยใช้เครื่องแจ็ค
คุณผู้ชมครับและภาพบรรยากาศสดๆในขณะนี้นะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับที่เพิ่งออกมาจากอุโมงค์เมื่อสักครู่นี้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีการที่จะเตรียมความพร้อมนะครับหากมีการวิทยุสื่อสารนะครับออกมาจากบริเวณภายในอุโมงค์นะครับให้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถที่จะเข้าไปได้ก็จะสามารถนำรถนะครับ ambulance เนี่ยเข้าไปอยู่ภายในอุโมงค์นะครับซึ่งระยะทางห่างประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับแนวทางในการที่ออกมา
กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายใน หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะทักทายสบายดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเด้อเนาะพบพ้อกันคลิปนี้ก็มาเปิดคลิปตอนสีค่ำๆยาม ค่ำๆพี่น้องเอ้ยเมิดๆเนาะอยู่เถียงไห้เถียงนาเมื่อนี้พากันออกมาทงหน้าพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเปิดคลิปตอนค่ำๆเนาะตอนนี้ เวียกการงานก็หลายหลายพี่น้องเลยก็เลยบ่ค่อยมีโอกาสได้มาโอบมาลมนำพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แม่น้องมินตากะสีมา นำเสนอเนาะเกี่ยวกับ แรงงาน ชาวพม่าพี่น้องเลย เกี่ยวกับแรงงานชาวพม่าที่แบบ ตอนนี้เพิ่นกำลังติดอยู่ที่อุโมงค์เนาะ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเลยหรือว่าอยู่ที่อำเภอปากซ่องเนาะแม่น้องมิตาเห็นข่าวแล้วก็ ตกใจพี่น้องเอ้ยเมื่อเว้นนี่เนาะหลายๆซ่องเพิ่นเอาลงพี่น้อง ทาง สื่อข่าวทางประเทศไทยเนาะจังใดก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแต่ละซ่องนี่เพิ่นก็รุ่นเนาะเพิ่นก็ติดตามข่าวหั้นนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็เพิ่นก็ได้มีการวางแผนเนาะว่าจะช่วยทาง สามคนนี่ออกมาได้จังใดแบบว่าแต่ละคนน่ะอยู่จุดใดจุดใดหั้นนะพี่น้อง ล่าสุดนี่ก็มีทาง FC เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ส่งคลิปมาให้แม่น้องมินตาเบิ่งล่าสุดเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยก็ ขอแสดงความดีใจนำเนาะเพิ่นว่าปัจจุบันนี้ได้ค้นพบ หนึ่งคนแล้วว่าสั้นพี่น้องเอ้ยแล้วเพิ่นก็กำลังวางแผนเนาะจะเข้าไปเอาตัวออกมาว่าสั้น ทีแรกแม่น้องมินตาก็คิดว่าเพิ่นเอาออกมาแล้ว แต่ว่าเบิ่งไปลึกๆผัดว่า เพียงแต่แบบมันซื่อเนาะแบบมันมีเครื่องจับสัญญาณอ่ะนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนบอนที่แบบเพิ่นพบนะแบบอยู่ในรถว่าซั่นเนาะ แบบว่า มันมีเครื่องของเพิ่นจับสัญญาณกันหั้นนะเนาะพี่น้อง พี่น้องมินตาเห็นข่าวเมื่อเว้นนี่หลายช่องเพิ่นเอาลงนะแบบว่า หลายชั่วโมงแหละพี่น้องเลยเนาะจักเท่าใด40กว่าชั่วโมงบ่หรือจังใดนี่ละ ที่แบบว่าติดอยู่ในอุโมงค์หั้นนะพี่น้องเกิดเหตุแบบ ดินเจือนลงมาถมเนาะ เกี่ยวกับอุโมงค์รถไฟไทยจีน กะโครงการนี้กะสิเป็นคนจีนหับประมูลพี่น้องเลย แม่น้องมิตานี่ก็เคยเบิ่งอยู่แต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนนี่ก็เบิ่งคลิปเกี่ยวกับอันนะเพิ่นเจาะอุโมงค์ รถไฟฟ้านี่ล่ะพี่น้องเลยแต่ก็เป็นอุโมงค์ของ คนไทยหับประมูลเนาะพี่น้องมิตาเบิ่งคลิปก่อนนะแม่น้องมิตาก็บ่ได้เคยออกมา นำเสนอดอกพี่น้องเลยแต่ว่ามื้อนี้เนาะแม่น้องมิตาเห็นข่าวแล้วก็เลยออกมา เว้านำพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเลยเพราะว่ามันก็ เป็นตาแบบตกใจหั้นนะเนาะเพราะว่าการที่เฮาเฮ็ดงานเหตุการณ์นี่ก็มันก็มีความเสี่ยงเนาะพี่น้องเลย เพราะว่าคนเฮาในปัจจุบันนี้มีความฉลาดแล้วก็ บ้านเมืองมีการพัฒนาหลายพี่น้องเลยเกี่ยวกับการออกแบบเนาะบ่ว่าสิการเฮ็ดเทือนเฮ็ดซานบ่หรือว่าการผลิตเนาะการผลิตรถยนต์ต่างๆหั้นนะพี่น้องเลยก็ย้อนว่าหัวคิดประดิษฐ์สร้างของคนเฮานี่แบบมันทันสมัยเนาะ เพราะว่า อันนะ ว่าแล้วก็มีความฉลาดมีการพัฒนาหั้นนะพี่น้อง ล่าสุดนี่ก็ อยู่ทางประเทศไทยเนาะเพิ่นก็มีการเจาะอุโมงค์เจาะอุโมงค์อยู่ทางจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าอยู่ที่อำเภอปากช่องเนาะ แล้วก็มีคนงานติดอยู่ในนั้นล่ะสามคนพี่น้องเลยพี่น้องมิตาเห็นข่าวแล้วก็ โอ้เนาะตกใจบ่ฮู้ว่า สภาพแบบทั้งสามคนอยู่ข้างในสิเป็นจังใดหั้นนะพี่น้อง หนึ่งมานี่ก็คืออากาศเนาะ สภาพอากาศหรือว่าออกซิเจนนะที่แบบ เวลาเฮาหายใจเนาะจักสิแบบใดบางที่ก็อากาศเบิดบ่หรือจังใดหั้นนะคิดไปหลายแนวพี่น้องเลย แล้วก็ สองมานี่ก็คือ สองมานี่ก็คือเรื่องอาหารการกินเนาะพี่น้องเลยข้าวปลาอาหารนี่นะ บ่ฮู้ว่าสิกินอยู่ไสจังใดเนาะเพราะว่าอยู่ข้างในพี่น้องเลยออกมาสู่ภายนอกบ่ได้หั้นนะ แล้วก็สามารถก็คือ น้ำดื่มพี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้นี่ก็คือน้ำดื่มเนาะคนเฮานี่ถ้าว่าข้าวนี่หลายมื้อก็คือสิอดได้กว่าน้ำได้พี่น้องถ้าว่าเฮาบ่ได้กินน้ำนี่โอ้พี่น้องเอ้ยอันตรายแท้ๆเนาะ ตัวนี้นะ แล้วก็ทางทีมงานข่าวแต่ละช่องเพิ่นเอาลงนี่ก็ถือว่า หน่วยงานหรือว่าทางภาครัฐเพิ่นเนาะอยู่ทางฝั่งไทยนี่ก็ถือว่า ประสานงานกันแล้วก็ แบบ ระดมการช่วยเอาชีวิตคนออกมาให้ได้นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีการวางแผนเนาะการวางแผนหลายๆรูปแบบพี่น้องเอ้ย พี่น้องมิตาเห็นแล้วก็แบบ เนาะคนไทยนี่แบบเพิ่นเอาใจใส่นะพี่น้องถึงว่าอนาคตที่แบบที่ติดอยู่ข้างในน่ะถึงว่าสิบ่แม่นคนไทยก็ตามเนาะแต่ก็เพิ่นก็ยังเอาใจใส่แบบ ช่วยเนาะช่วยทุกคนที่แบบว่า อยู่ที่ ตกอยู่ในสถานการณ์หรือว่าตกอยู่ในสภาพแบบนั้นนะพี่น้องเลยเพราะว่าคนที่ตกอยู่ใน ติดอยู่ในอุโมงค์น่ะเป็นแรงงานชาวเมียนมาว่าซั่นเนาะหรือว่า ชาวพม่านะพี่น้องเลยประเทศพม่าเนาะ จังใดก็ โอ้มินตา <laughs> มาสบายดีป้าลุงก่อนสบายดีป้าลุงก่อนเด้อ สบายดีป้าลุง มินตานอนอยู่ทงนาเด้อมื้อนี้เด้อ มินตากินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินดอกปลา
กินข้าวกับต้มปลาเด้อป้าลุงมินตากินข้าวกับต้มปลา ตอนนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อเช้าเมื่อวานนี่ฝนแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย น้ำห้วยจนล้นเลยเนาะน้ำห้วย <laughs> ก็บ่ได้ปลาดอกพี่น้องเอ้ยนะบางคนเขาเจ้าเฮ็ดตรงเฮ็ดต้นกะ มันก็บ่ค่อยถึกเนาะแต่เพราะว่าฝนมันตกดีโพดหั้นนะมันตกทุกมื้อปลามันก็เลยลึงบ่เลยจังใดนี่ละ ก็เลยอะนะบ่ได้ปูปลาหน้าน้ำปีนี้นะแต่เก่าในเฮ็ดปลาแดกได้ไห้ซองไห้เพราะล่ะพี่น้องเอ้ยปีนี้ยังบ่ทันได้จักตัวเลยปลาแดก <laughs> เนาะ รอรุ่นแล้วก็เอาใจช่วยขอให้อะนะสามคนรอดชีวิตกลับมา สู่ครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็น่าเห็นใจพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คนเฮานี่เนาะ กะ การที่แบบเฮาไปเฮ็ดงานเหตุการณ์นี่ก็มีความเสี่ยงแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิเฮ็ดงานอันใดก็แล้วแต่เนาะถ้าว่ามันเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็น่าเห็นใจทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย บางทีก็ลูกเมียหรือว่าครอบครัวพ่อแม่เนาะฮู้ข่าวแบบนี้แล้วก็โอ้พี่น้องเอ้ยจักอยู่จังใด ก็รู้ตนสงสารทั้งนั้นทั้งนี้เนาะ จังใดก็ฮู้ข่าวแล้วว่าเพิ่นได้พบหนึ่งคนแล้วก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าคนไทยนี่ เพิ่นบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเพิ่นช่วยเนาะเพิ่นช่วยกัน แล้วก็ ประสานงานกันทางหน่วยงานกู้ภัยเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยแม่นทาง ประเทศจีนเพิ่นรับประมูลว่าซั่นเนาะเพราะว่าเป็นรถไฟไทยจีนหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็คือการเจาะอุโมงค์นี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ การเจาะอุโมงค์นี่ แม่น้องมินตาเคยเบิ่งคลิปก่อนนะ เป็น ทางคนไทยเพิ่นเฮ็ดนะ การเจาะอุโมงค์ เลิกลงไปนี่ประมาณ 30 หรือว่า20กว่า 30 เมตรนี่เพิ่นจะ ออกแบบเนาะออกแบบแบบว่า บ่อนที่เพิ่นเจาะอุโมงค์ไปนี่จะบ่ให้ถือกับบ้านเฮือนคนเลยได้พี่น้อง เพราะว่าหนึ่งมานี่ก็กันเนาะ กันแบบ ย่านมันกระทบเนาะย่านมันกระทบกระเทือนแบบว่าย่าน ดินลมบ่หรือจังใดเนี่ยละเพิ่นก็มีการวางแผน ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าโครงการตัวนี้เป็นโครงการรถไฟไทยจีนเนาะ เพิ่นอาจจะมี ข้อผิดพลาดหรือจังใดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยดินเลยถล่มลงมาเนาะ ดินเลยถล่มลงมาก็เลยเฮ็ดให้คนงานติดอยู่ข้างในตั้ง3 คนพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า ก็ยังใคร เพราะว่าตอนนี้ฮู้ข่าวแล้วว่า พบหนึ่งคนว่าซั่นแต่ก็ยังบ่ทันได้นำตัวออกมาเนาะ พี่น้องมินตาก็เห็นข่าวแล้วก็โอ้พี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำเพิ่น จังได้ก็ โอเค พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะมาฮอดนี่แม่น้องมินตากะ สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณ ขอขอบใจนะ FC หลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมอันใดบ่สมมาพาควร <laughs> อ้าวใส่แว่นตาเอาใส่ลงไปอ่ะ มินตาเอ้ยนี่เด้เอา โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้มาฮอดนี่ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเนาะ อันใดบ่สมมาพาควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี